สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามทางบ้านคำสังบออีกคอกหนึ่งนะครับเป็นคอกของพ่อเตี้ยนะครับพ่อเตี้ยเพิ่นบ่กล้าออกกล้องเพิ่นให้คุณนายเพิ่นออกนะครับ
ป้าเตี้ย ค่ะ
<laughs> แม่นบ่ล่ะแม่นคุณนายเพิ่นบ่ล่ะนะครับคุณนายพ่อเตี้ยนะครับเนาะพ่อเตี้ยงัวงามว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเปิดสาวแรกนะครับมื้อนี้สีแดงองค์ตรงพี่น้องแบงเม็ดบักขามเลยครับถ่ายสูงประมาณ135บวกลบครับแข้งขางามนะครับโค่นหางกลมนะครับกลมใหญ่พี่น้องพ่วงหางงามงัวอายุจักเดือนล่ะแม่
จ้า ประมาณปีนี่แหละค่ะ
ประมาณปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คลิปหูดำออกโบดนะครับงัวสายใดบ่หูนะแม่เนาะหูแต่ว่ามันงามเนาะ
จ้า แมน <laughs>
<laughs> นะครับแดงบ่มีตำหนิเลยพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับงัวประมาณปีหนึ่งใหญ่ไปหนาถ้าผู้ใดหางัวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่นี่บ่าวจูนแนะนำนะครับสีนี่แดงองค์ตรงเลยนะครับ เปิดไปเท่าไดแม่สาวนี่
68ค่ะ
68,000 บาท
จ้า
ราคาห้องเนาะ
จ้า
ต่อรองได้บ่ล่ะ68,000นะ
ก็ได้แน่อยู่ค่ะ
<laughs> ได้เนี่ยอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> แข้งขางามครับแข้งขาดำนะครับ
อย่าติงอย่าหยุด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  หยุดหยุด
ออกโบสเลยพี่น้องโอ้ยเพิ่นตื่น
เพิ่นบ่เคยออกแดด
นะครับ โอ้บ่เคยออกแดดจักเทื่อ
แมนอยู่
โอ้ยสมพ่อผิวเพิ่นงามอ่ะบ่เป็นหยังแม่ให้เพิ่นเข้าห่มเลยครับเอาเข้าคอกไว้เลยก็ได้ครับบาดนี้น่ะเพิ่นสิไปหาหมู่เพิ่นจริงๆงัวบ่ได้แคะดอกพี่น้องเอาตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่ะ แมน
เป็นได้จับได้บ่
ตัวนี้ก็เสียงไปยังไง
โอเคครับพี่น้องสำหรับสาวที่สองน้องสวยบ่ซื้อเพิ่น
จ้า
น้องสวยนะครับสีแดงองค์ตรงขับท้ายสูงประมาณ140กว่าๆพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับ คลิปหูดำออกโบดนะครับแข้งขาดำพ่วงหางงามพี่น้องพ่วงหางใหญ่นะครับโค่นหางกลมใหญ่เครื่องดำนะครับแดงแดงจึ้งครึ่งอ่ะพี่น้องงัวคอกนี่สีแดงทั้งสองโตนะครับ ลืมถามบางหันแม่บางหันซื้อหยัง นี่ซื้อหยังสาวบางหัน
อันนั้นอีแดงสาว
แดงสาวอันนี้ซื้อสวย
จ้า อีนางสวยนี่
นั่งสวยนะครับโอ้ยสุดยอดครับให้เพิ่นย่างอ้อมได้บ่แม่
จ้าย่างเบิ่งย่างเบิ่งลูกย่างเบิ่ง
ย่างนิดนึงให้พี่น้องเบิ่งทางย่างนะครับ
ย่างเบิ่งย่างเบิ่งงามบ่
ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเล็บเพิ่นงามพี่น้องโอ้ยเล็บงามแห้งครับบ่าวจูนเห็นเล็บแล้วงามแห้ง
ค่ะ ขาเพิ่นแหงคักอย่า
<laughs> นะครับ
เพิ่นบ่มักออกแดด
โอ้ บ่มักออกแดดงัวคอกนี่มักอยู่ ในคอกเนาะ
จ้า
โอ้ยสุดยอดเลยครับอันนี้เป็นสาวหรือว่าจังไดเนี่ย
สาวคือกันค่ะ
ท่านนี่ผสม
ว่าหันผสมนี่กับปีไปคือกัน
ว้าโอ้อ้อๆเลย
จ้า
โอ้ยอ้อๆเลยนะครับสาวสวยนี่ค่าดองเพิ่นทำไรแม่ ฮะ
อันนี้ฮะตั้งไว้58จ้า
58,000 บาท
จ้า
โอ้ราคาเกษตรกรพี่น้องฝ้าวเด้อครับราคานี่
บ่ตั้งไว้สูงเพราะว่าพออยู่กันได้ไปกันได้ค่ะ
<laughs> ครับแม่โอ้ยดีครับดีดีดีงามครับพี่น้องสาวนี่แข้งขาใหญ่ครับโค่นขาก็ใหญ่แข้งขาใหญ่เลยล่ะพี่น้องงัวสิใหญ่ไปหนาเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้สมสายาจิตัวพ่อใหญ่เตี้ยงัวงามเพิ่นว่า <laughs> พ่อเตี้ยงัวงามเพิ่นหาแต่งามๆเข้าคอกนะครับคอก
แม่น
เพิ่นเปิดสองสาวเนาะ
จ้า
บ้านที่นี่พี่น้องสนใจโทรมาหาแม่เบอร์ใดเนาะ ครับ
080-157-0244
ครับแม่หยังครับ
แม่แอนค่ะ
เบอร์นี้เบอร์แม่เนาะ
แม่นค่ะ
บ่แม่นเบอร์พ่อ
ค่ะ เบอร์นั่นเพิ่นบ่ค่อยรับนะค่ะเพิ่นมีแต่ห้อยไว้
<laughs> บ่เคยรับเลยให้แม่ โอ้โหบ่แม่นโทรศัพท์มือถือ
แม่นถงถือ
โทรศัพท์ห้อยไว้ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงครับสาวนี่
จ้ะ
แดงสาวแดงวังหันครับ
จ้ะสาวแดงสวย
ยืนคิงนิ่งแล้วนะครับ วังหันเพิ่นตื่นกล้องนะครับแดงงามพี่น้องเท่าใดเฮ้ยสาวนี่ 68,000 บาทแดงองค์ตรงพี่น้องแข้งขาดียางมาดูใกล้ๆ คลิปหูดำออกโบดนะครับ
เพิ่นย่างหากล้องได้ว่าเพิ่นสนใจกล้องได้ว่าจังซั่น
คลิปหูดำออกโบด หูเสมอปากพอดีเนาะพ่อเนาะ นี่คือเจ้าของงัวครับนี่พ่อเตี้ยงัวงาม <laughs> นี่คือคนเรียน ซื้องัวเลี้ยงงัวนะครับแต่ว่าบ่อยากรับโทรศัพท์
จ้ะ
<laughs> เวียกเพิ่นหลายนะครับ
<laughs>
โอเคครับพี่น้อง
ไปเกี่ยวหญ้าแหน่เพิ่นก็ห้อยไว้เฮ็ดหยังแหน่เพิ่นก็ห้อยไว้
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่
แม่แอน
แอนเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิงงัวงามนะครับพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามๆสองสาวนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องสุภสุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนในช่องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับให้เป็นมีกำลังใจของงามๆฝากพี่ตอนน้องแบบนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ